สวัสดี สวัสดีค่ะ
ท่านผู้นำทุกๆท่านนะครับที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้ท่านประธานท่านดรศรวัสย์ ไพศาลศรวัส สมบูรณ์แบบแล้วนะครับวันนี้ท่านมารับดุษฎีบัณฑิตเป็นที่ภาคภูมิใจของพวกเราชาว T ทู อาร์ ทั้งหมดเลยเรานำทัพนำทีมของ T ทู อาร์ เป็นร้อยชีวิตเลยก็ว่าได้เพื่อมาแสดงความยินดีกับบอสของเราการดุษฎีบัณฑิตใบนี้ที่ท่านประธานเรียนมาเพื่อส่งมอบให้กับสมาชิกของเราทุกคนนะครับได้เป็นเจ้าของร่วมกัน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามารับปริญญากับบอสของเราดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกจบด็อกเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้พวกเราก็มายินดีกับบอสของเรา
ขอแสดงความยินดีกับบอสท่านดรสรวัตรไพศาลสรวัตรด้วยนะคะ
ดีใจมากๆตื่นเต้นมากๆค่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านประธานสรวัตรที่ได้รับปริญญาเอกเพื่อพวกเรา ไอ ที เอส ทุกคนค่ะ
ภูมิใจมากเลยนะครับวันนี้เรามารับใบประกาศนียบัตรของบริษัทท็อปอัพทูริส
ขออวยพรให้ท่านประธานของเรานะคะเป็นผู้นำที่เข้มแข็งและนำพาองค์กรบริษัทของเราเติบโตสู่ความยิ่งใหญ่แล้วก็หมื่นล้านนะคะภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ
ไอ ที เอส ครับแพลตฟอร์มของคนไทยเพื่อคนทั้งโลกครับ
เป็นใบปริญญาของลูกๆทุกคน Top Up to Rich ขอให้ท่านอยู่กับลูกหลาน Top Up to Rich ไปนานๆสร้างความมั่งคั่งให้กับทุกคนไปตลอดนะคะ
ขอให้ดรสรวัตรไพศาลสรวัตรเฮงๆรวยๆ
เย้
รักบอสที่สุดเลย
ทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ
วันนี้ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับท่านประธานที่ท่านประธานมารับปริญญาเอกซึ่งเป็นปริญญาสำหรับของทุกคนเลยค่ะ
วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับชาว Top Up to Rich เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นพิธีประสาทปริญญาครับปริญญาฉบับนี้เนี่ยถือว่าเป็นปริญญาของสมาชิก Top Up to Rich ทุกคนบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตเพราะว่าหัวข้อในการทำวิจัยก็คือผมเอาเรื่องของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ครับมาทำเป็นงานดุษฎีนิพนธ์นั่นเองเพราะฉะนั้นครับนี่คือสิ่งที่ล้ำค่ามากเลยสำหรับสมาชิก Top Up to Rich ทุกคนครับและผมมอบสิ่งนี้ให้กับทุกคนเลยครับ